ครับสวัสดีครับสวัสดี อ่า เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกคนนะครับทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ พามาดูสินค้านะครับอัปเดต เป็นสินค้ามือสองนะครับวันนี้ครับ นะครับ ดอกลำโพงเยอะเลยครับ นะ ปากฮอนก็มีครับปากฮอน นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับรายการแรกเลยนะครับ รายการแรกนะครับ เป็นดอก อ่า เป็นดอกอ่าสองร้อย เอส นะครับสองร้อย เอส P Audio นะครับ อี สิบสอง สองร้อย เอส นะครับตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะครับคนใช้เยอะนะครับ หน้าสวยๆนะเดิมๆนะครับตัวนี้ครับเดิมๆนี่ครับหน้าประมาณนี้ครับ หน้าเดิมๆกระดาษเดิมๆนะครับ ดอกเดิมๆนะครับ นี่ครับดอกเดิมๆนะครับ มีสองดอกนะครับ มีสองดอก ดอกเดิมๆนะครับมีสองดอกตัวนี้สติกเกอร์หายนะครับแต่ว่าเป็นสองร้อยเอสเหมือนกันนะครับมีสองดอกนะครับ ขายอยู่นะครับดอกละ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับดอกเดิมๆนะครับเนี่ย ได้มาสองดอกนะครับ อ่าสองร้อย เอส นะครับ P Audio สองร้อย เอส ดอกเดิมๆนะครับได้มาสองดอกนะครับนี่ นะครับสนใจทักทายเข้ามานะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นดอกสิบห้านิ้ว ดอกสิบห้านิ้วตัวนี้เป็นดอกสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ดอกสิบห้านิ้วตัวนี้เป็นของค่าย Audio Device นะครับตัวนี้ครับ เป็นงานของ Audio Device นะครับตัวนี้นะครับเสียงดีนะครับ เสียงใสนะครับแต่ว่าผ่านการ อ่าผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับผ่านการซ่อมมาแล้ว ผ่านการซ่อมมาแล้วนี่ครับนี่ครับ Audio Device นะครับ อ่าแต่ว่าใช้งานปกติครับซ่อมแล้วใช้งานปกตินะครับราคาก็ลดลงมาครับตามสภาพนะครับ ตัวนี้นะครับขายอยู่ดอกละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทนี่ครับ Audio Device ราคานี้หายากนะครับแปดร้อยห้าสิบบาท สภาพสวยๆแม่เหล็กสวยๆนะครับ มีทั้งหมดอยู่กี่ดอก เหมือนกันไหมสภาพเหมือนกันทั้งหมดไหมครับ สภาพเหมือนกันปะ เหมือนกันนะยกยงมายงมา พอแมนตัวไหนพอแมน Audio Device มีอยู่ มีอยู่ห้าดอกบ่ หกดอกมีอยู่หกดอกนะครับนี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ครับหกดอก ความหน้าสีกันไว้นะครับส่วนมากก็จะซ่อมหมดแล้วนะครับนี่ครับ ตอนนี้ซ่อมเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ซ่อมนะครับนี่ครับทากาวหน้างวก ก็ ซ่อมแล้วครับตัวนี้ครับตัวนี้เหมือนกันนะ ซ่อมหมดแล้วนะครับเดิมไม่เดิมนะครับถือว่าไม่เดิมมีทั้งหมดหกดอกนะครับ Audio Device นะครับดอกละแปดร้อยบาทนะครับ นี่ครับแต่ว่าแม่เหล็กสวยครับ นี่ครับแม่เหล็กสวย สภาพสวยนะครับแต่ว่าขาดแล้วซ่อมแล้วใช้งานปกตินะครับดอกละแปดร้อยบาทนะครับราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ เอาเก้าร้อยรวมส่งนะครับแต่ถ้า อ่า มารับเองก็ดอกละแปดร้อยนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นดอก เอ็ม บี เอ นะครับตัวนี้ก็ซ่อมเหมือนกันไม่เหล็กใหญ่นะครับ เอ็ม บี เอ นะครับไม่มีสติกเกอร์ตัวนั้นมีปะ ไม่มีเหมือนกันนะครับมีสองดอกนะครับ เอ็ม บี เอ นะครับดอก เป็นดอกอ่า เดิมตัวนี้ดอกเดิมนะครับ เอ็ม บี เอ เดิมตัวนี้ ตัวนี้ก็เดิมนะแต่ว่าหมวก หมวกหลุดก็ติดติดกาวเฉยๆครับแต่ว่า ไม่ได้ซ่อมไวเปลี่ยนไวนะครับ ตัวนี้นะครับดอกละเก้าร้อยบาทนะครับมารับเลยนะครับ เอ็ม บี เอ ครับ ลดอ่าเก้าร้อยรวมส่งให้นะครับ ลดให้ก็ตัวนี้ก็แปดร้อยบาทได้อยู่ครับแปดร้อยบาทนะครับคู่นี้ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ อ่าแปดร้อยรวมส่งนะครับ ถัดมานะครับเป็นสิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้ว พี ซี เอ็ม P Audio พี ซี เอ็ม นะครับรุ่น แอล ไอ สิบสอง หกร้อย เอ นะครับ นี่ครับ สติกเกอร์ตูดเหลืองนะครับตัวนี้รุ่นพิมพ์นิยมนะครับ อ่าสภาพการใช้งานนะครับก็จะเป็นการ อ่า ไม่ได้ผ่านการซ่อมนะครับแต่ว่าหมวกเปิด หมวกเปิดนะครับนี่ครับแล้วก็ติดกาวเฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ ซ่อมแล้ว อ่ะซ่อมแล้วหมดแล้วครับดอกซ่อมนะครับตัวนี้นะครับ ดอกซ่อมแต่ว่าใช้งานปกตินะครับดอกซ่อมนะครับ มีคราบกาวนะครับนี่ครับ คราบกาวด้านหน้านะครับก็คือ ดอกซ่อมทั้งหมดแล้วกันนะครับคิด ตัวนี้ซ่อมนะครับเป็นคู่คู่ไป ซ่อมทั้งหมดนะครับเนี่ยครับดอก P Audio นะครับ P Audio ซ่อมนะครับแต่ว่าหน้า หน้าเดิมๆผ้าเดิมๆนะครับแต่ว่าซ่อมหมดแล้วนะครับ มีทั้งหมดแปดดอกนะครับ มีทั้งหมดแปดดอก P Audio ตูดเหลืองนะครับหกร้อยวัตต์นะครับ แอล ไอ สิบสองนะครับหกร้อย เอ นะครับตัวนี้มีทั้งหมด อ่าแปดดอกนะครับมีทั้งหมดแปดดอกซ่อมหมดแล้วนะครับซ่อมหมดแล้วครับให้ดู ให้ดูหน้านะครับให้ดูหน้านะครับ ให้ดูหน้านะครับก็จะประมาณนี้ครับหน้าสวยอยู่ครับ ตูดก็สวยหน้าก็สวยแต่ว่าซ่อมแล้วนะครับ นี่ครับตูดสวยนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับนี่ทุกทุกดอกเลยนะครับสติกเกอร์อยู่ครบทุกดอกนะครับ ขายอยู่ดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอนะครับเป็นโครงหล่อนะครับ ดอกโครงหล่อนะครับโครงหล่อ P Audio โครงหล่อนะครับราคานี้ไม่แพงครับนะขายตามสภาพนะครับ ใช้งานปกติทุกดอกครับราคาดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับราคานี้ไม่รวมส่งนะครับค่าส่งจัดค่าจะค่าจัดส่งต่างหากนะครับ ถัดมานะครับถัดมาก็จะเป็น ดอก เค ดับเบิลยู นะครับ เค แอนด์ ดับเบิลยู นะครับตัวนี้แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบนะครับหนายี่สิบห้ามิลนะครับไว้ร้อยสามนะครับไว้ใหญ่มากนะครับไว้ร้อยสามมิลนะครับ ไว้น่าจะ อ่า สี่นิ้วกว่าๆนะครับไว้สี่นิ้วกว่าๆนะครับตัวนี้ครับถือว่างานดีมากครับหน้าหน้าตึงมาก หน้าตึงเลยครับเนี่ยหน้าตึงสภาพสวยครับ สภาพสวยมากครับ เนี่ย สภาพสวยครับหน้าตึงครับนี่ครับใช่ทั้งหมดเลยครับพวกนี้ครับ นะครับมีอยู่สี่ดอกนะครับ เค ดับเบิลยู นะครับนี่ครับมีอยู่สี่ดอกนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ ยังไม่ผ่านการซ่อมนะครับนี่ครับหน้าตึงทุกดอกครับสวยๆครับ เค ดับเบิลยู นะครับนี่ครับ ขายอยู่นะครับดอกละนะครับดอกละ สองพัน บาทนะครับ นี่ครับหน้าตึงอย่างนี้ครับดอกละ สองพัน บาทนะครับ ดอกละ สองพัน บาทพอนะครับ ตัวนี้นะครับ ขายอยู่ดอกละ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทอ่ารวมส่งให้นะครับ สองพัน บาทรวมส่งให้นะครับ รับเองดอกละ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วกันนะครับ สองพัน บาทรวมส่งนะครับ รับเองดอกละ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับโครงปั๊มนะครับแต่ว่าแม่เหล็กใหญ่นะครับนี่ครับแม่เหล็กใหญ่วัตต์ก็ สองพันแปดร้อย วัตต์นะครับไม่ธรรมดานะครับไว้ร้อยสามนะครับ ไว้ร้อยสามนะครับก็ถือว่า ราคานี้คุ้มครับนะไว้ร้อยสามก็คือสี่นิ้วกว่าๆนะครับไม่ใช่สี่นิ้วถ้วนๆนะครับ มีอยู่สี่ดอกนะครับตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับถัดมาครับถัดมาเป็นตัว เสียงดีมากครับตัวนี้ตูดเขียวนะครับ ดอกยูโรนะครับ P Audio ยูโรนะครับเนี่ยตัวนี้ครับดอกยูโรนี่แหละครับที่เขาเราอ่าเรียกกันบ่อยๆนะครับดอกยูโรนะครับเพิ่งเห็นมานะครับมือสอง สวยๆมีอยู่สองดอกนะครับหน้าตึงๆนะครับ หน้าตึงๆคราบเกายังเหนียวๆอยู่เลยครับเนี่ยครับสภาพ สภาพสมบูรณ์แบบมากครับนี่ครับ อ่าซีเกอร์ก็ยังครบสวยงามครับนะ อ่าสภาพสวยงามสภาพประมาณ อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่ครับ อ่า spider ก็ยังสดๆอยู่นะครับ spider สดๆอยู่นะครับ spider สดๆอยู่นะครับ spider ขาวๆอยู่นะครับสดๆอยู่นะครับเหลืองๆสดๆนะครับ อ่าตัวนี้ Mark ทู นะครับ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ peak หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับแปดร้อยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับราคานะครับ ราคาอยู่ที่ดอกละ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ยูโรตูดเขียวนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับ สวยๆครับ ถัดมาเป็นดอก เอ็น พี อี นะครับนี่ครับดอก เอ็น พี อี นี่ครับสภาพสดมากครับสภาพสวยงามนะครับสภาพสวยนะครับ หน้าดอกก็สวยครับนี่สวยทุกดอกเลยครับดูครับนี่สวยมากครับ สวยงามปานมือหนึ่งครับรับประกันเลยนะครับว่าสภาพประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม่เหล็กยังยังขาวๆอยู่นะครับ spider ยัง เหลืองสดอยู่นะครับ spider เหลืองสดสวยมากสวยงามมากครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น J บิน เจ บี หนึ่งพันแปด เอ็น นะครับนี่ครับ เอ็น พี อี นะครับ ก็สเปคก็ ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ดอก หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ถือว่าราคานี้คุ้มนะครับ ขายอยู่ที่ดอกละนะครับดอกละ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ดอกละ สองพันสองร้อย บาทแม่เหล็กสวยๆขาวๆเลยครับสวยๆครับ สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ครับดอกละ สองพันสองร้อย บาทนะครับมีอยู่ทั้งหมดนะครับ อ่ามีอยู่ทั้งหมด แปดดอกนะครับเอ้ยหกดอกนะครับ มีอยู่หกดอกนะครับ มาเป็นคู่เลยนะครับสวยๆสดๆครับ หกดอกนะครับมีอยู่หกดอกนะครับสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับสำหรับดอกลำโพงนะครับ วันนี้นะครับก็ จะพามาดูอีกรายการหนึ่งครับนี่ครับตู้ พี เอส นะครับ พี เอส สิบห้า นะครับ พี เอส สิบห้า นะครับ นะครับใส่เพจหลังนะครับตะแกรงตัดหกเหลี่ยมฟิลเตอร์อย่างดีนะครับด้านล่างมีเบ้าเสียบนะครับแล้วก็มี อ่าด้านล่างมีเบ้าเสียบแล้วก็มี ลูกยางนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทแจกไงวะ แจกใบหนึ่ง เดี๋ยวมาบนมามึง ถัดมานะครับก็จะมีคอร์สทาดานะครับ คอร์สทาดาสวยงามมากครับปานมือหนึ่งนะครับสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวนี้ เอ็ม เอ็ม อันนี้แพ็คนะ ลูกค้าอุ่นกันมาแล้ว ล้อมพร้อมเอาเสียบปลั๊กลงหาปลั๊กใส่ ถัดมาครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น อ่า power mixer นะครับ ค่ายออนโต้นะครับนี่ครับ ค่ายออนโต้นะครับ แซด เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสอง เอฟ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้สวยมากครับ สภาพสวยงามครับขาวจั๊วเลยครับนี่ครับตัวหนังสือยังขาวๆเลยครับสติกเกอร์ยังขาวๆครับ ด้านล่างนะครับสวยงามครับ นะ สวยงามครับสภาพประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้ครับ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย หม้อแปลงเดิมนะครับ หม้อแปลงเดิมนะครับสภาพสวยงามครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น ตู้ลำโพงนะครับเป็นตู้ ที ซี หนึ่งหนึ่งสอง ของค่ายเราเองนะครับค่ายเทคคอมนะครับ ตัวนี้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับชุดแขนสามจุดนะครับชุดแขนของโรงงานนะครับ มีแบบชุดแขนตรงแล้วก็แบบโค้งสลับปนกันมาครับนี่ครับมีอยู่สี่ใบนะครับมือสองสภาพสวยครับ อ่าราคานะครับใบละนะครับ ราคาอยู่ที่ใบละอ่า พัน เก้าร้อยบาทนะครับพันเก้าร้อยบาทนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้มือสองแต่ว่าแต่ว่าสวยงามมากครับปานมือหนึ่งครับสภาพราคาใบละพันเก้านะครับตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะมีสายลำโพงนะครับมือสองนะครับ ยาวสิบห้าเมตรนะครับยาวสิบห้าเมตร ตัวนี้นะครับราคานะครับ สามร้อยบาทรวมส่งนะครับรับเอง รับเองม้วนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ก็ม้วนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสิบห้าเมตรเหมือนกัน ตัวนี้ สิบห้าเมตรเหมือนกันนะครับม้วนละ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรับเองนะครับแต่ถ้าส่งก็ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ มีเยอะนะครับมีหลายม้วนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดม้วนนะครับมีแปดม้วนนะครับม้วนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงไอ้ ถัดมาครับก็จะเป็นรายการดอกลำโพงดอกกิฟนะครับ ดอกลำโพงกิฟนะครับเป็นแม่เหล็กสองก้อนนะครับนี่ แต่ว่าซ่อมแล้วนะครับเป็นดอกแม่เหล็กสองก้อนนะครับนี่ครับสองก้อนนะครับดอกกิฟนะครับ ดอกกิฟยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับมีสองดอกครับ ดอกกิฟยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับมีสองดอกนะครับขายอยู่ดอกละ สองพันห้าร้อย นะครับ ดอกละ สองพันห้าร้อย นะครับราคานี้ไม่ผิดหวังนะครับแต่ว่าดอกเป็นดอกซ่อมแล้วนะครับแต่ว่าใช้งานปกตินะครับ ดอกละ สองพันห้าร้อย นะครับ ดอกกิฟนะครับแม่เหล็กสองก้อนนะครับ นี่ครับ ถัดมานะครับตู้เบส บี วี นะครับ เป็นตู้เบส บี วี แฝดนะครับ กว้าง หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า มิลเอ่อเซนนะครับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า เซนลึก อ่าแปดสิบสูงเจ็ดสิบห้านะครับตู้แฝดนะครับ ตู้แฝด บี วี แฝดนะครับมีหนึ่งใบนะครับสนใจทักทายเข้ามานะครับใบละ นะครับใบละ สองพัน บาทนะครับ อ่าลดให้นะครับใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วกันนะครับตัวนี้นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาครับถัดมาครับดอกสิบสองนิ้วนะครับ ดอกสิบสองนิ้ว เค ที เอช นะครับรุ่น เอ็ม ที หนึ่งสองสองห้าศูนย์ เอส นะครับ ตัวนี้นะครับสองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับมีสองดอกนะครับ สภาพเดิมๆนะครับเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับสภาพเดิมๆไม่ได้ซ่อมนะครับตัวนี้ครับ มีสองดอกนะครับ เค ที เอช นะครับ ดอกละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับถัดมานะครับเป็น power modify นะครับ power modify รุ่น พี เอ แปดร้อย นะครับนี่ครับ power modify นะครับเปิดฝาให้ดูนะครับนี่ครับ ทรานซิสเตอร์ภาคขยายนะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับมีข้างละ หกคู่นะครับทรานซิสเตอร์ขยายนะครับ ตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับขับกลางสบายนะครับข้างละ สองถึงสาม นะครับขับเบียดข้างละสองนะครับ ตัวนี้นะครับสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับขับเบียดเป็นดอกโครงปั๊มนะครับขับได้ครับข้างละสองนะครับดอกโครงหล่อก็ได้ข้างละดอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ห้าพันเก้าร้อย นะครับสนใจทักทายเข้ามาครับ สภาพก็ถือว่าสวยครับโดยรวมครับ ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ ดูด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหลังของ power นะครับ นี่ครับด้านหลังครับ มีแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับเป็นตัว input นะครับ อ่าแจ็ค balance อ่าแจ็ค phone mono ก็มีนะครับนี่ครับ ส่วน speakon ที่เสียบจะเป็นแบบยึด แบบยึดอ่าทองแดงนะครับ นี่ครับ แบบยึดอ่าลวดทองแดงนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับสนใจทักทายเข้ามาครับนะถัดมาครับถัดมา ไปเร็วๆนะครับ ถัดมาก็จะเป็นอ่า ทางนี้ครับ ก็จะพามาดูอัปเดตขึ้นมาอัปเดตรายการสินค้านะครับ มี Cortland นะครับ Cortland Cortland ตัวนี้รุ่นรุ่นปีหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับ นี่ครับปีหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับ หนึ่งเก้าเก้าห้าหนึ่งเก้าเก้าหกนะครับประมาณนี้ครับนี่ครับ Cortland ครับ แท้ ยู เอส เอ นะครับตัวนี้ครับแท้ ยู เอส เอ นะครับ รุ่น เอ ซี สองสอง บี นะครับหม้อแปลงเดิมนะครับนี่ครับหม้อแปลงเดิม นะครับหม้อแปลงเดิมนะครับ เลนนะครับแท้นะครับ นี่ครับ Cortland นะครับนี่ครับ นี่ครับแท้ ยู เอส เอ นะครับ เอ ซี สองสอง บี นะครับแท้นะครับตัวนี้นะครับ ขายอยู่ หกพันห้าร้อย นะครับ หกพันห้าร้อย นะครับ Cortland ตัวนี้นะครับขายอยู่ หกพันห้าร้อย ครับนะ สนใจก็ทักทายเข้ามาครับถัดมาครับ เอฟ เอ นะครับ เอฟ เอ ห้าพันสอง อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ราคาอยู่ที่แท่นละ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ถัดมานะครับ Modify นะครับ Modify พี เอ็กซ์ แอล นะครับ สี่พันแปดร้อย นะครับ สภาพสวยๆครับนี่ครับ ราคานะครับอยู่ที่แท่นละ อ่า หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับตัวนี้ขับเบียดข้างละสี่นะครับขับกลางข้างละสี่นะครับโหลดได้สองโอห์มนะครับ ถัดมาครับตัวนี้นะครับเป็น Modify เหมือนกันนะครับ หน้าแดงนะครับอ่า พี เอ็กซ์ แอล สามพันหกร้อย นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หมื่นเอ็ด นะครับ พี เอ็กซ์ แอล สามพันหกร้อย นะครับ หมื่นเอ็ด นะครับ ตัวนี้ สี่พันแปดร้อย นะครับ หมื่นสามพัน ตัวนี้ หมื่นเอ็ด นะครับตัวนี้ขับเบียดข้างละสองสบายๆขับกลางข้างละสี่นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ พี เอ็กซ์ แอล ไอ้ พี เอ็กซ์ เอส นะครับ Modify พี เอ็กซ์ เอส หนึ่งพันสองร้อย นะครับ Modify นะครับตัวนี้นะครับ ขับกลางแหลมนะครับข้างละสองข้างละสามได้นะครับ ขับเบียดข้างละใบนะครับ ราคาตัวนี้ราคา ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ก็จะมี เอ็น ที เอส นะครับ คอส เอ็น ที เอส สองทางนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อี คิว นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ นี่ครับ สองสามหนึ่ง เอ็กซ์ เอส นะครับ เอ็น ที เอส นะครับ ถัดมาครับคาวนะครับ คาวแท้นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เอ็กซ์ แอล เอส สองพัน นะครับคาวแท้นะครับ ตัวนี้ครับ สภาพก็ อ่าตามสภาพนะครับ แต่ว่าใช้งานปกตินะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์ของมหาจักรนะครับ เป็นแท้มหาจักรนำเข้านะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่อ่า หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับคาวตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย นะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็น เอ็ม วี พี แปดพัน นะครับ เป็น Power Amp ค่าย Audio Center นะครับ ตัวนี้เป็น Switching นะครับ อ่า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะ อยู่ที่ แปด โอห์ม อ่า ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาครับ ขับกลางแหลมนะครับ ข้างละสี่เลยนะครับ นี่ ตัวนี้ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ นี่ครับ อี คิว ครับ ที คิว อาร์ นะครับ ทักทายมานะครับ สนใจนะครับ ทักทายมานะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็น อ่า คอมเพรสเซอร์ตัวนี้นะครับ แนะนำนะครับ คอมเพรสเซอร์ ยามาฮ่านะครับ อ่า เป็นรุ่น จี ซี สองศูนย์สองศูนย์ บี Mark ทู นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ อ่า สภาพก็โดยรวมก็ใช้งานปกติครับ ใช้งานปกตินะครับ แท้นะครับ ตัวนี้แท้ แท้ Japan นะครับ ของแท้นะครับ ตัวล่างก็จะเป็น อ่า มหาจักรนะครับ ของค่าย ดี บี เอ็กซ์ นะครับ อ่า ยามาฮ่านี่ราคาอยู่ที่ อ่า สามพัน บาทนะครับ ยามาฮ่าครับ ราคา สามพัน บาท นะครับ ตัว ดี บี เอ็กซ์ แท้มหาจักรตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ คอร์ส ดี บี เอ็กซ์ นะครับ แท้ ยู เอ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ สินค้านะครับ ก็จะอัปเดตเฉพาะตัวที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะมีหลายอย่างอยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อ่า ก็สนใจก็สอบถามเข้ามานะครับ เบอร์โทร เบอร์ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า นะครับ นี่เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า นะครับ เบอร์โทร เบอร์ไลน์ เบอร์นี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ